สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน
จากการวิเคราะห์ของผมแผนนี้มีความมั่นคงและพร้อมที่จะดำเนินการได้เลยครับคุณวางใจในข้อมูลได้เลย
และพี่น้องชาวไทยที่รักการออมทองทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเช้าวันที่ 19 เดือนธันวาคมปี 2568 กับการ วิเคราะห์ทิศทาง
Good morning.
ทองคำ ที่ลึกที่สุด
Thank you for joining me. There's something important I need to discuss regarding the regional expansion.
เข้าใจง่าย ที่สุด และที่สำคัญ เกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าของคุณมากที่สุดครับ เคยมีคำถามไหมครับว่าทำไมข่าวดีมาถึงหน้าประตูบ้านแล้ว แต่ราคาทองกลับสวนทาง เมื่อวานนี้ หลายคนคงได้ยินข่าวใหญ่กันแล้วใช่ไหมครับ คณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือ กนง.ประกาศลดดอกเบี้ย ลงเหลือ 1.25%ตามตำราเศรษฐศาสตร์แล้ว เมื่อดอกเบี้ยลง เงินบาทควรจะอ่อน ค่า
The price keeps climbing. Should we sell now?
และราคาทองคำในบ้านเรา
It's too volatile with the new regulations.
ควรจะพุ่งทะยานขึ้นฟ้า
Let's wait.
จริงไหมครับ
จากข้อมูลนี้เราจะเห็นการเติบโตที่ชัดเจน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นวานนี้
กลยุทธ์ของเราทำงานได้ดีและเราพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป
กลับทำให้หลายคนต้องขยี้ตาดูอีกครั้ง
It's time to look past the speculation and focus on the facts.
เพราะราคา ทองคำแท่งบ้านเรา
The analysis confirms our position is secure despite the recent volatility.
กลับ ปรับตัวลดลง 100 บาท ลงมาอยู่ที่ 64,500 บาท ในฝั่งขายออก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ นี่คือ สัญญาณอันตราย ว่าทองคำจบรอบขาขึ้นแล้ว และกำลังจะดิ่งลงเหว หรือนี่คือหลุมพรางที่ตลาดสร้างขึ้นเพื่อสลัดรายย่อยอย่างเราให้ตกใจขายหมู ก่อนที่ราคาจะดีดตัวแรงเพื่อมุ่งหน้าสู่เป้าหมาย
คุณไว้วางใจให้เราดูแลได้เลยครับ
65,000 บาท ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ถ้าเช้านี้คุณกำลังกำเงินสด และลังเลว่าจะซื้อตอนนี้ หรือรอให้ถูกกว่า
Look at the volume right here.
นี้
That confirms the breakout.
หรือถ้าคุณมีทองอยู่เต็มมือ แล้วเริ่มใจสั่นกลัวดอย คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้เราจะมากางแผนที่ดู ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลข 100 บาทที่หายไป และผมจะบอกว่า
คุณวางใจได้เลยครับ
ทำไมสถานการณ์วันนี้ถึงเป็นจุดวัดใจที่สำคัญที่สุดของปี 2568 ในช่วงต่อไป เราจะมาเจาะลึกตัวเลขตลาดโลกเช้านี้ และไขปริศนาว่าทำไม ดอกเบี้ยลด แต่ทองไม่ขึ้น อย่าเพิ่งกดเปลี่ยนช่องนะครับ เพราะความรู้ในวันนี้อาจเปลี่ยนสถานะพอร์ตการลงทุนของคุณไปตลอดกาลครับ มาเริ่มกันที่กระดานเทรดระดับโลกเช้านี้กันก่อนครับ เพื่อให้เราเห็นภาพใหญ่ที่ชัดเจนที่สุด ล่าสุด ราคาทองคำ spot Gold ยืนทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 4,325 ดอลลาร์ ต่อออนซ์ ในขณะที่สัญญาซื้อ ขายล่วงหน้าหรือ
It's more than two funds we have to cover.
Gold Futures
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเราครับ เราพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน
สำหรับส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ปิดตลาดอยู่ที่ 4,356.80 ดอลลาร์ ตัวเลขอาจจะดูเป็นสีแดง
คุณวางใจได้เลยครับ
โดยปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยประมาณ
เราวิเคราะห์ข้อมูลมาอย่างละเอียดแล้ว
0.39% หรือ 0.28% ใน ฝั่ง spot
Gold is getting expensive these days.
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเช้านี้คุณตื่นมาเห็นตัวเลขติดลบแล้วใจเสีย ผมอยากให้ตั้งสติและมองลึกลงไปอีกนิด การย่อตัวลงมาเพียงเล็กน้อยในระดับนี้ ในภาษาทางเทคนิคเราไม่ได้เรียกว่า ขาลงนะครับ แต่มันคือการ ย่อเพื่อสะสมพลัง หรือเหมือนนักวิ่งมาราธอนที่แวะจิบน้ำเพื่อวิ่งต่อ สัญญาณทางเทคนิคจากทั่วโลกยังคงชี้ไปที่คำว่า strong buy strong buy หรือแรงซื้อที่แข็งแกร่งมหาศาล
จากการวิเคราะห์นี้เราจะเห็นทิศทางสำหรับไตรมาสหน้าได้อย่างชัดเจน กลยุทธ์นี้จะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนใน
นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ขาใหญ่ ในตลาดโลก กองทุน hedge fund หรือธนาคารกลางต่างประเทศ ไม่ได้เทขายหนีตาย แต่พวกเขากำลังตั้งโต๊ะรอรับของ ในจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาต่างหาก ดังนั้น อย่าเพิ่งตกใจกับสีแดงเพียงชั่วคราว เพราะพื้นฐานขาขึ้นของทองคำโลกยังคง แข็งแกร่งเหมือนหินผา ครับ แล้วถ้าทองโลก
ด้วยการวิเคราะห์อย่างรอบคอบ
ยังแข็งแกร่งขนาดนี้ทำไมราคาทองคำแท่ง
เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ
96.5% ในบ้านเรา ถึงเปิดมาด้วยการปรับลดลง ตัวเลขที่แท้จริงคือเท่าไหร่
คุณวางใจได้เลยครับ
เรามาดูความจริงในประเทศไทยกันต่อเลยครับ
เราจัดการให้เรียบร้อยแน่นอน
มาดูสถานการณ์จริงที่หน้า ร้านทองเยาวราช
The core concepts haven't changed much since this was printed, but the way we visualize them has.
บ้านเรากันบ้างครับ ล่าสุด ทาง สมาคมค้า
Let's simplify the Schrodinger equation.
ทองคำประกาศราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5% อยู่ที่ 64,500 บาท และราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 64,400 บาท สรุปคือ ปรับตัว ลดลง 100 บาท เมื่อเทียบกับการประกาศครั้งก่อนหน้าครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ใช่ไหมครับ เพราะเมื่อวานข่าวลดดอกเบี้ยออกมาปุ๊บ เราต่างคาดหวังว่าวันนี้ตื่นมาจะได้เห็นทองไทยพุ่งไปแตะ 65,000 บาท แต่ตัวแปรสำคัญคือ ค่าเงินบาท ครับ เช้านี้เงินบาทของเรายังคงแข็งค่าและนิ่งอยู่ที่ระดับ 31.505 บาทต่อดอลลาร์ นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสงสัยครับ
เราได้วิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบแล้ว
ปกติแล้วตามทฤษฎี
และผลลัพธ์ก็ออกมาดีมากครับ
ลดดอกเบี้ย เท่ากับ เงินบาทต้องอ่อน และเมื่อบาทอ่อน ราคาทองไทยต้องขึ้น แต่ทำไมเช้านี้กราฟถึงไม่เป็นไปตามตำรา ทำไมข่าวดีถึงยังไม่ดันราคาให้วิ่ง หรือว่าตลาดกำลังรออะไรอยู่ คำตอบอยู่ที่สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า กลไกเวลา ที่หลายคนมองข้ามครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะรอยเรื่องนี้กันในหัวข้อถัดไปครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมราคาทองถึงไม่ดีตัวขึ้นทันที
The compass is useless out here.
เราต้องย้อนกลับมา ดู
I can't see a thing. Where do we go?
กลไก ตามตำราเศรษฐศาสตร์กันสักนิดครับ เอาแบบภาษาชาวบ้าน
สวัสดีครับ เราพร้อมที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายครับ
เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ปกติแล้ว ดอกเบี้ย เปรียบเสมือน
And now for the final answer.
ผลตอบแทน หรือ รางวัล ของการถือเงินบาทครับ
It's much simpler than you think. จากข้อมูลนี้ผมมั่นใจว่าเราจะบรรลุเป้าหมายในไตรมาสนี้
เมื่อธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศลดดอกเบี้ยลงเหลือ 1.25% ในสายตานักลงทุนต่าง ชาติ
We control the lights from here.
เขาจะมองว่า เอ๊ะ
Out there, the market has its own rules.
ฝากเงินไว้ที่เมืองไทยได้ดอกเบี้ยน้อยลงแล้วนะ เมื่อผลตอบแทนลดลง เงินทุนไหลเข้าก็น่าจะลดลง หรือมีการเทขายเงินบาทเพื่อย้ายไปหาที่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ซึ่งตามกลไกนี้ เงินบาทจะต้องอ่อนค่า ลงทันทีครับ และนี่แหละครับคือจุดสำคัญ เพราะสูตรคำนวณราคาทองคำในบ้านเรา มันคือการเอา ราคาทองโลกมาคูณกับค่าเงินบาท ยิ่งเงินบาทอ่อนค่า ตัวเลขเยอะขึ้น ราคาทองไทยก็จะยิ่งแพงขึ้นตามไปด้วย เหมือนเป็นเงาตามตัว
หากเราทำตามกำหนดเวลานี้เราจะบรรลุเป้าหมายได้ทัน
ดังนั้นตามทฤษฎีแล้ว การลดดอกเบี้ย คือเชื้อเพลิงชั้น ดี
The golden minute.
ที่จะดันราคาทองให้พุ่งทะลุ เพดานแต่ทำไมเช้านี้ทฤษฎีถึงใช้ไม่ได้ผล
The golden minute.
ทำไมบาทไม่ยอมอ่อน ทำไมราคาทองยังนิ่ง คำตอบมันอยู่ที่คำคำหนึ่งครับ ที่เรียกว่า policy lag policy lag หรือความหนืดของนโยบาย มันคืออะไร และมันกำลังปกป้องเงินในกระเป๋าเรา หรือกำลังหลอกตาเรากันแน่ ไปหาคำตอบกันต่อเลยครับคำว่า policy lag policy lag หรือความล่าช้าของผลกระทบ อาจจะฟังดูวิชาการไปหน่อย แต่ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ให้เห็นภาพนะครับ นโยบายการเงิน มันไม่เหมือนกับเวลาเรากด สวิตช์ไฟที่พอกดปุ๊บ ไฟก็ติดปั๊บ
ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นแนวโน้มที่ชัดเจนว่าเราควรปรับกลยุทธ์ในไตรมาสหน้า
สว่างทันที
และแผนการลงทุนในส่วนนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับบริษัทของเราได้อย่างแน่นอน
แต่มันเหมือนกับเรากำลัง ขับเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ครับ เมื่อกัปตัน หรือธนาคารแห่งประเทศไทย สั่งหมุนพวงมาลัยเพื่อ ลดดอกเบี้ย เรือลำยักษ์นี้จะไม่ได้เลี้ยววูบในทันที
จากข้อมูลนี้ผมมั่นใจว่ากลยุทธ์ของเราจะประสบความสำเร็จในระยะยาว
แต่มันต้องใช้เวลาค่อยๆตีวงเลี้ยวอย่างช้าๆ ต้องใช้แรงส่ง และใช้เวลา เรื่องเงินก็เช่นกันครับ การประกาศลดดอกเบี้ยเมื่อวานนี้ ไม่ได้แปลว่าเงินทุนต่างชาติจะเก็บกระเป๋าบินออกนอกประเทศวันนี้เลย ธนาคารพาณิชย์เองก็ยังไม่ได้ปรับลดดอกเบี้ย เงินฝากในบัญชีของเราทันทีทันใด ทุกอย่างต้องใช้เวลาให้ตลาด ซึมซับ ข้อมูล ซึ่งอาจกินเวลาเป็นสัปดาห์ หรือหลายเดือนกว่าที่เงินบาทจะเริ่มอ่อนค่าลงจริง ๆ ตามกลไก นี่คือสาเหตุที่ทำไมเช้านี้ เงินบาทยังดูแข็งแกร่ง และราคาทองยังไม่พุ่ง แต่เพื่อนๆ ครับ นี่แหละคือจุดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และเป็นโอกาสของคนรู้ทัน เพราะถ้ารอให้เรือเลี้ยวเสร็จ หรือรอให้เงินบาทอ่อนค่าจริง ๆ จนเห็นผลชัดเจน ตอนนั้นราคาทองคำแท่งอาจจะวิ่งหนีเราไปไกลลิบแล้วก็ได้ แปลว่าตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ในช่วงเวลา นาทีทอง ก่อนที่กลไกราคาจะทำงานเต็มที่หรือเปล่า
จากข้อมูลตรงนี้ผมมั่นใจว่าเราจะทำเป้าได้ตามเป้าในไตรมาสนี้ครับการตอบรับของตลาดดีมาก
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ สาเหตุที่บาทยังแข็ง ไม่ใช่แค่เพราะความล่าช้าอย่างเดียว แต่ยังมี มือที่มองไม่เห็น ของใครบางคนกำลังช่วยกดค่าเงินบาทไว้อีกแรง มือใคร และเขาทำไปเพื่ออะไร มาเปิดหน้ากากกันในหัวข้อต่อไปครับ มือที่มองไม่เห็น ที่ผมพูดถึง ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับ แต่คือ ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติ ของเรานี่เอง ต้องย้อนความจริงกันนิดหนึ่งครับว่า ในปี 2568 นี้ เงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาแล้วถึง
เราได้พิจารณา
8.2% เมื่อเทียบกับดอลลาร์
อย่างรอบคอบแล้ว และผมเชื่อมั่นในแนวทางนี้
ซึ่งถือว่าเป็นการแข็งค่าที่เร็วและแรง จนผู้ส่งออกเริ่มหายใจไม่ออก ดังนั้น การลดดอกเบี้ยเมื่อวาน เป็นเพียงแค่ยาขนานแรกเท่านั้นครับ แต่ลึกๆแล้ว แบงก์ชาติกำลังงัดมาตรการเข้มข้นมาใช้ จัดระเบียบการจราจรทางการเงิน โดยเฉพาะการจับตาดู กระแสเงินทุนจากการค้าทองคำเป็นพิเศษ เพราะบ้านเราเป็นศูนย์กลางค้าทองรายใหญ่ เวลาที่มีการซื้อขายทองคำล็อตใหญ่ๆ มันส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาททันที แบงก์ชาติจึงต้องเข้ามาคอย เหยียบเบรก ประคองพวงมาลัย เพื่อไม่ให้เงินบาทเบี่ยงตัวแรงเกินไป ไม่ให้อ่อนยวบหยาบจนเงินเฟ้อพุ่ง หรือแข็งโป๊กจนส่งออกพัง นี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาทองคำแท่งในประเทศถึงดู นิ่งผิดปกติ เหมือนถูกกดปุ่มพอสเอาไว้ มันไม่ใช่เพราะตลาดตาย แต่เป็นเพราะตลาดกำลังถูก
จากการวิเคราะห์ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมาก
ควบคุมความเร็วอยู่ครับ แต่เพื่อนๆครับ
เราเดินหน้าตามแผนได้เลย
ในขณะที่ภายในบ้านเรา แบงก์ชาติอาจจะพอคุมเกมได้ แต่ปัจจัยภายนอกรั้วบ้าน ที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งกำลังลุกเป็นไฟ และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครควบคุมได้ สงครามที่กำลังปะทุขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จะเป็นตัวจุดชนวนระเบิดราคาให้ทองคำพุ่งทะลุแนวต้านได้หรือไม่ เราต้องไปดูความจริงที่โหดร้ายนี้กันครับ ในขณะที่ปัจจัยภายในบ้านเราดูเหมือนจะถูกควบคุมได้ แต่ถ้าหันมองออกไปนอกหน้าต่าง ดูสถานการณ์รอบโลก ความกลัวยังคงปกคลุมอยู่ทั่วทุกมุมครับ โดยเฉพาะความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน
จากการวิเคราะห์นี้พลลัพธ์ดูน่าพอใจมากครับ
ที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น นี่คือเหตุผลสำคัญครับว่าทำไมราคาทองคำโลกถึงไม่ยอมร่วงหลุดโซน
เราวางใจตัวเลขพวกนี้ได้เลย
4,300 ดอลลาร์ลงมาง่ายๆ ในวงการลงทุน เราเรียกสิ่งนี้ว่า ค่าพรีเมียมสงคราม War Premium
Are you sure this is enough? It is agreed.
หรือ ต้นทุน ความกลัวครับ
Now load them quickly before the patrol arrives.
ตราบใดที่กระสุนยังถูกยิง และความไม่แน่นอนยังลอยอยู่ในอากาศ ทองคำจะทำหน้าที่เป็นเหมือน หลุมหลบภัย บุงเกอร์ ทางการเงินที่แข็งแกร่งที่สุด นักลงทุนระดับโลกยอมที่จะถือทองคำไว้ ดีกว่าถือเงินสดที่อาจด้อยค่าลงหากเกิดวิกฤตพลังงาน หรือสงครามขยายวง ดังนั้นสำหรับใครที่กังวลว่าทองจะ เทกระจาด
Gold speaks the same language worldwide
หรือราคาจะดิ่งแรงๆ
and never becomes waste paper.
ตราบใดที่ข่าวสงครามยังพาดหัวหน้าหนึ่ง แนวรับที่ 4,300 ดอลลาร์ นี้ เปรียบเสมือน พื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก ครับ ยากมากที่จะทุบให้แตกในวันเดียว แต่นอกจากไฟสงครามในตะวันออกกลางแล้ว
ครับผมเห็นด้วยกับแนวทางนี้
ไฟใกล้บ้านเรา
มันมีแนวโน้มที่ดีมาก
กลิ่นควันปืนแถวชายแดน และอุณหภูมิการเมืองไทยที่กำลังร้อนระอุ ก็เป็นอีกปัจจัยเงียบที่น่ากลัวไม่แพ้กัน เรื่องนี้จะกระทบกระเป๋าตังค์เราอย่างไร มาดูกันต่อครับ นอกจากสงครามข้ามทวีปแล้ว อย่าลืมนะครับว่า ไฟที่กำลังคุกรุ่นอยู่รั้วบ้านเรา ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ประเด็นความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ที่เริ่มกลับมาเป็นข่าวหน้าหนึ่งอีกครั้ง มันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องความมั่นคงนะครับ แต่มันกระทบชิ่งไปถึงความเชื่อมั่นในการค้าชายแดน และบรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด ปีหน้าเรากำลังจะเข้าสู่โหมด การเลือกตั้ง ครั้งใหญ่ ประวัติศาสตร์บอกเราเสมอครับว่า ช่วงรอยต่อทางการเมือง ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจหรือไม่ มักจะมาพร้อมกับคำว่า ความไม่แน่นอน และศัตรูตัวฉกาจของเงินสด ก็คือความไม่แน่นอนนี่แหละครับ ลองสังเกตดูสิครับ ช่วงนี้คนเฒ่าคนแก่ หรือแม้แต่นักธุรกิจ เริ่มหันมาเก็บทองคำแท่งไว้ในตู้เซฟมากขึ้น เพราะในยามที่การเมืองยังฝุ่นตลบ ทองคำคือสินทรัพย์เดียวที่ พูดภาษาเดียวกันทั่วโลก และไม่มีวันกลายเป็นเศษกระดาษแรงซื้อจากความกังวลภายในประเทศตรงนี้แหละครับ
การวิเคราะห์ของเราแผนนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างน้อย 20% และสร้างความน่าเชื่อถือกับเราในตลาด
ที่เปรียบเสมือนฟูกหนาๆคอยรองรับราคาทองไทยไว้ ไม่ให้ร่วงหนักตามแรงเทขายระยะสั้น เมื่อเราเห็นภาพครบทั้งปัจจัยโลกที่พยุงราคาและปัจจัยภายในที่คอยรองรับแบบนี้คำถามสำคัญคือ แล้ววันนี้ วันที่ 19 ธันวาคม ทิศทางราคามันจะวิ่งไปทางไหน ขึ้น ลง หรือนิ่ง ผมมีคำตอบที่ชัดเจนรออยู่ในช่วง ฟันธงแนวโน้มครับ มาถึงช่วงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยครับ ฟันธงแนวโน้มสำหรับวันนี้วันที่ 19 ธันวาคม จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมประมวลมา ทิศทางหลักของวันนี้ ผมมองว่าเป็นลักษณะ Sideway ถึง Sideway up Sideways to Sideways up หรือแกว่งตัวออกข้างแต่อิงทางบวกครับ
สวัสดีครับ จากการวิเคราะห์ของเราแผนนี้จะช่วยให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนและผมรับรองได้เลยว่าเราเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์
แปลง่ายๆคือ วันนี้กราฟอาจจะไม่ได้พุ่งแรงจนหัวใจวาย แต่ก็ไม่ได้จะดิ่งลงเหวให้น่าตกใจ
Are you ready for the numbers?
มันคือสภาวะที่ตลาดกำลังเล่นเกม
ข้อมูลแสดงให้เห็นถึงเส้นทางการเติบโตของเราในไตรมาส 5เรามีตำแหน่งที่แข็งแกร่ง
ชักเย่อ กันอยู่ครับ ฝั่งหนึ่ง คือนักเก็งกำไรระยะสั้นที่เห็นราคาไม่ไปไหนก็อาจจะเทขาย
We need to push through this resistance point immediately.
ทำกำไรออกมาบ้าง
Deploy the assets in the north before the next market open.
ทำให้เราเห็นราคาย่อตัวลงมาสีแดงๆแบบเช้านี้ แต่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งผมมองว่าเป็นฝั่งที่มีพลังมากกว่า คือนักลงทุนระยะยาว และกองทุนระดับโลก ที่ยังคงมองว่าภาพใหญ่ยังไงก็ต้องไปต่อ ดังนั้น สรุปสั้นๆสำหรับวันนี้ครับ ใครที่เห็นกราฟสีแดง อย่าเพิ่งรีบตกใจคิดว่า ตลาดวายนะครับ นี่เป็นเพียงการพักตัวชั่วคราว เ พื่อสะสมแรงเท่านั้น
Safe to breathe. หายใจได้คล่องคอ
เปรียบเหมือนรถไฟที่จอดพักสถานี เพื่อรอเติมเชื้อเพลิง แรงขายที่เราเห็นเป็นเพียงแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้นๆ เหมือนคนลงจากรถเพื่อเข้าห้องน้ำ
จากตัวเลขเหล่านี้ เราควรดำเนินการลงทุน
แต่ขบวนรถไฟสายทองคำขบวนนี้
จังหวะนี้เหมาะสมที่สุดแล้ว
ปลายทางยังอีกยาวไกลครับ แล้วสถานีถัดไปที่รถไฟขบวนนี้จะวิ่งไปจอด หรือจุดที่เราต้องระวังตัวคือตรงไหน ผมมีตัวเลข แนวรับ แนวต้าน ระดับโลก ที่ต้องจดใส่กระดาษแปะหน้าจอคอมไว้เลย มาบอกในช่วงถัดไปครับ ถ้า เปรียบการลงทุนในสนามทองคำเป็นเหมือน
It fast. ต้องรีบคว้าปั๊บ
สมรภูมิรบ วันนี้เรามีแนวรบสำคัญอยู่ 2 จุด ที่เพื่อนๆต้องจำให้แม่น ยิ่งกว่าวันเกิดแฟนครับ จุดแรกคือเพดานบิน หรือแนวต้านสำคัญที่ระดับ 4,400 ดอลลาร์ 4,400 ดอลลาร์ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขกลมๆ สวยๆ นะครับ แต่มันคือ
จากการวิเคราะห์ข้อมูล เราเห็นโอกาสในการเติบโตที่ชัดเจน
ด่านจิตวิทยา ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
คุณวางใจในแนวทางของเราได้เลยครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟราคาสามารถวิ่งทะลุ หรือ break ผ่านด่านนี้ไปได้
ทุกอย่างเป็นไปตามการวิเคราะห์ครับ
ผมบอกได้เลยว่า
วางใจได้เลย
ฟ้าเปิด ครับ เราอาจจะได้เห็นมหกรรม Panic Buy Panic Buy หรือการไล่ซื้อครั้งใหญ่ ที่จะพาทองคำพุ่งไปสู่เป้าหมายต่อไปที่ 4,500 ดอลลาร์ได้แบบไม่ยากเย็น แต่ในทางกลับกัน เราต้องมองทางหนีทีไล่ไว้ด้วยครับ จุดที่ 2 คือฐานที่มั่น หรือแนวรับสำคัญที่ระดับ 4,300 ดอลลาร์ ตรงนี้เปรียบเสมือน ตาข่ายนิรภัย ครับ ตราบใดที่ราคายังยืนเหนือระดับนี้ได้ ภาพรวมก็ยังปลอดภัย หายใจได้คล่องคอ แต่ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ อาจต้องตัวใครตัวมันชั่วคราวครับ ทีนี้ พอรู้ตัวเลขโลกแล้ว
ผมเชื่อว่าแผนนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน
หลายคนคงคันไม้คันมือ อยากรู้แล้วว่า
ขอบคุณครับ คุณครับ
แล้วทองคำแท่งบ้านเราล่ะ ราคาเท่าไหร่ถึงน่าซื้อเก็บ ผมคำนวณมาให้แล้วครับ เป็นตัวเลข โซนสวรรค์ ที่ถ้าเห็นปุ๊บ ต้องรีบคว้าปั๊บ ไปดูกันเลยครับสำหรับคอทองคำแท่งชาวไทย หยิบปากกาขึ้นมาจดตัวเลขนี้ไว้ให้แม่นเลยนะครับ ตัวเลขโซนสวรรค์ หรือจุดที่น่าเข้าซื้อสะสมที่สุดในรอบนี้ คือบริเวณ 64,300 บาท ครับทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้ เพราะถ้าราคาย่อลงมาถึงจุดนี้ มันจะสอดคล้องกับแนวรับแข็งแกร่งของตลาดโลกพอดี ถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้
The dark side of the investment coin.
เพื่อนๆเห็น
Unforeseen events can emerge from nowhere, shattering stability and turning the tide.
ราคาทองหน้าแอป แบบ หรือหน้า ร้าน ปรับลดลงมา
คุณไว้วางใจทีมของเราได้เลยครับ
แตะแถวแถว 64,300 บาท
เราจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับโครงการนี้
ขอให้ตั้งสติและมองว่านี่ไม่ใช่ หายนะ นะครับ แต่มันคือ ป้าย sell sell ตัวใหญ่ๆ ที่ตลาดติดไว้ให้เราได้เก็บของถูก ส่วนใครที่เป็นสายเก็งกำไรระยะสั้น
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เราได้หารือกันไว้ครับ
อยากรู้ว่าแล้วจะไปขายทำกำไรตรงไหนดี ให้มองไปที่เป้าหมายด้านบน แถวแถว 64,800 บาท ถึง 65,300 บาท ครับ ถ้าราคาดีดกลับขึ้นไปถึงโซนนั้น การแบ่งขายทำกำไรบางส่วนเพื่อถือเงินสด ก็เป็นกลยุทธ์ที่ไม่เลวเลยทีเดียว
It dropped below 65,000.
แต่ ในโลกของการลงทุน เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ
ยินดีต้อนรับครับ
แม้โอกาสจะดูสดใส
เรามาเริ่มกันเลย
แต่ผมก็ต้องทำหน้าที่เตือนภัยถึง
คุณวางใจได้เลยว่าเราจะดูแลทุกอย่างให้เป็นอย่างดี
กรณีเลวร้ายที่สุด worst case scenario เอาไว้ด้วย ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ราคาทองจะเป็นอย่างไร เราต้องเตรียมใจรับมือแค่ไหน
Please remain calm and keep your seatbelts fastened.
ไปฟังคำเตือนนี้กันครับ ในโลกของการลงทุน
What's happening? Are we going to be all right?
คนที่อยู่รอด
จากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดมั่นใจว่าเราควรดำเนินการตามแผนนี้ได้เลยครับ
ไม่ใช่คนที่ทำกำไรได้เยอะที่สุดครับ แต่คือคนที่เจ็บตัวน้อยที่สุด ในวันที่พายุเข้า ผมต้องบอกกันตรงๆว่า แม้ภาพรวมจะดูดีแค่ไหน แต่ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ครับ สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดในตอนนี้คือ อารมณ์ของแบงก์ชาติ ครับ สมมุติว่าถ้าธนาคารแห่ง ประเทศไทยตัดสินใจ
If only I had waited.
เหยียบ เบรกแรงๆ
It just keeps climbing.
เข้ามาแทรกแซงค่าเงินแบบฉับพลัน จนทำให้เงินบาทแข็งค่าหลุดระดับ 31 บาท ลงไป
เราได้วิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดแล้ว
ภาพที่เราจะเห็นคือ
คุณวางใจได้เลยว่ากลยุทธ์นี้จะได้ผล
ราคาทองคำแท่งในบ้านเราอาจจะเกิดอาการวูบชั่วคราวครับ ในกรณีเลวร้ายที่สุด worst case เราอาจเห็นราคาหลุดแนวรับสำคัญ ลงไปวิ่งเล่นต่ำกว่าระดับ 64,000 บาท ได้ในช่วงสั้นๆ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ผมขอร้องอย่างหนึ่งครับ อย่า
สวัสดีครับ ผมสมชายยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ
เพิ่ง สติ แตก อย่ารีบเทขายหนีตายเหมือนไฟไหม้บ้าน เพราะนั่นคือการที่คุณกำลัง โยนของดีราคาถูก ทิ้งไป ให้มองว่านั่นคือ หลุมอากาศระหว่างการเดินทางครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ เราพร้อมแล้ว
เครื่องบินอาจจะสั่นบ้าง แต่มันไม่ได้ตก และถ้าคุณมองข้ามช็อตสั้น ๆ นี้ไปได้ ภาพใหญ่ในปีหน้า ปี 2569 ที่รออยู่ข้างหน้า มันสวยงามและยิ่งใหญ่ จนคุณอาจจะนึกเสียดาย ถ้าขายหมูไปในวันนี้ เป้าหมายใหญ่ที่ผมพูดถึงคืออะไร และทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้น ไปดูอนาคตด้วยกันครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ถ้าวันนี้เรากังวลกับทองที่ลงมา 100 บาท แต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพกว้างๆ เหมือนมองจากยอดเขา เราจะเห็นว่าเรากำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหญ่ นักวิเคราะห์ระดับโลกหลายสำนัก
จากการวิเคราะห์ของเราวิธีนี้เชื่อถือได้มากที่สุด
เริ่มมองข้ามปี
คุณวางใจได้เลย
2568 ไปแล้วครับ เป้าหมายใหญ่ที่กำลังรอเราอยู่ในปีหน้า ปี
I should have bought
2569 คือระดับ 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับทำไมตัวเลขที่ดูเวอร์วังขนาดนี้ถึงเป็นไปได้ เพราะโลกใบนี้กำลังจมกองหนี้ และธนาคารกลางทั่วโลกกำลังแข่งกันลดดอกเบี้ยเพื่อประคองเศรษฐกิจ
จากการวิเคราะห์นี้ ผมมั่นใจว่า
เมื่อเงินกระดาษล้นโลก
เราสามารถดำเนินการขยายได้
ทองคำที่มีจำนวนจำกัด
To execute a money-making strategy, we will focus on these
ย่อมมีค่ามหาศาลครับ แถมสงครามและความขัดแย้ง
cash holders, gold holders, and new investors.
ก็ดูท่าจะไม่จบลงง่ายๆ เหมือนหนังม้วนยาวที่ฉายซ้ำไปมา ดังนั้น การที่ราคาทองไทยแกว่งตัวอยู่ที่ 60,000 กว่าบาท ในวันนี้ ในอนาคตเมื่อเรามองย้อนกลับมา เราอาจจะพูดว่า รู้งี้ ซื้อเก็บไว้เยอะๆตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่า
สวัสดีครับ คุณวางใจได้เลยเราวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วครับ
อย่าปล่อยให้ความผันผวนเพียงแค่100-200 บาท
Don't let today's noise distract you from tomorrow's wealth.
ในวันนี้ มาบดบัง โอกาสทำกำไรหลักหมื่นในวันข้างหน้านะครับ
จากข้อมูลนี้ผมมั่นใจว่าเราสามารถดำเนินการลงทุนต่อไปได้
แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ถ้าคุณมีเงินสดในมือ หรือมีทองอยู่แล้ว
นี่เป็นกลยุทธ์ที่ดีครับ Welcome everyone.
ควรทำ ตัวอย่างไรให้ได้เปรียบที่สุด
Today we are divided into two strategic groups. Please join either Team Cash on the green side or Team Gold on the gold side.
ผมสรุป กลยุทธ์ทำเงิน แยกตามสถานะของคุณมาให้แล้ว ในช่วงต่อไปครับ มาถึงตรงนี้ ผมขอแบ่งเพื่อนๆออกเป็น2ทีมนะครับ ใครอยู่ทีมไหน ฟังทางนี้ให้ดีครับ ทีมแรก ทีมกำเงินสด หรือคนที่กำลังจดจดจ้องจองอยากจะกระโดดขึ้นรถ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ตอนนี้คือ ย่อซื้อ Buy on Dip ครับ ถ้าราคาลงมาทดสอบแนวรับแถวแถว 64,300 บาท ให้เริ่มทยอยเข้าสะสมได้เลย แต่ขอเตือนว่า อย่าเทหมดหน้าตัก หรือ all in all in ในไม้เดียวนะครับ ให้แบ่งเงินเป็นกองกองค่อยๆ ซื้อทีละไม้ เพื่อกระจายความเสี่ยง นี่คือวิธีของมืออาชีพครับ ทีมที่ 2 ที่มีของหรือคนที่มีทองคำอยู่ในมือเต็มพอร์ตแล้วคำแนะนำของผมคือ นิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว ครับ ถ้าราคามันย่อลงมานิดหน่อย อย่าเพิ่งใจเสียรีบขายทิ้ง เพราะเทรนด์ใหญ่ยังเป็นขาขึ้น
จากการวิเคราะห์นี้ผมมั่นใจว่าเราสามารถดำเนินการลงทุนต่อไปได้เลยครับ
การขายหมูตอนนี้อาจทำให้คุณเจ็บใจทีหลังได้ แต่ถ้าใครต้นทุน
This is the final compass.
ต่ำ และอยากได้ เงินสด มาหมุนเวียน
It does not point north, it points to true wealth.
รอจังหวะที่ราคาดีดขึ้นไปชนแนวต้าน แล้วค่อยแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้าง ก็ไม่ผิดกติกาครับจำไว้เสมอครับว่า ในตลาดทองคำความอดทน คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง อย่าให้ความผันผวนรายวัน
เราได้วิเคราะห์ข้อมูลแล้วและผมรับรองว่าผลลัพธ์นั้นยอดเยี่ยมมาก
มาทำลายแผนการระยะยาวของคุณ สุดท้ายนี้ ผมมีข้อคิดสำคัญที่จะฝากไว้ เป็นเหมือน เข็มทิศ
วางใจให้เราจัดการได้เลยครับ
ให้เพื่อนๆในการเดินหน้าต่อในช่วงปลายปีนี้ ไปฟังบทสรุปส่งท้ายกันครับ บทสรุปสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ การที่ราคาทองคำปรับลดลง 100 บาท ในเช้าวันนี้ไม่ใช่สัญญาณเตือนภัยให้ หนี แต่เป็นสัญญาณเตือนให้ ตื่น ครับ ตื่นมาเพื่อคว้าโอกาส ในขณะที่คนอื่นกำลังตกใจจำไว้นะครับว่า ตลาดการเงินคือสถานที่ถ่ายโอนความมั่งคั่ง จากคนที่ไม่มีความอดทน ไปสู่คน ที่
And I told him, it's just 100 baht.
มีความอดทน ถ้าคุณเชื่อมั่นในภาพใหญ่
How was I supposed to know it would jump to 70,000 later that day?
เชื่อในมูลค่าของทองคำและมีวินัยในการออม ความผันผวนในวันนี้ จะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าตลกๆ ในวันที่ทองคำขึ้นไปแตะ 65,000 บาท หรือ 70,000 บาท
จากการวิเคราะห์ของเราผมมั่นใจว่านี่คือทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับโครงการนี้
ในอนาคตครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากถามเพื่อนๆหน่อยครับว่า เพื่อนๆคิดว่าก่อนจะหมดปี 2568 นี้ ทองคำแท่งบ้านเราจะกลับมายืนเหนือ 65,000 บาทได้หรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกเป้าหมายราคาในใจของเพื่อนๆ มาคุยกันข้างล่าง คลิปนี้หน่อยนะครับ ผมรออ่านของทุกคนอยู่ ถ้าชอบข้อมูลลึกๆ แต่เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกจังหวะสำคัญของตลาดทองคำสำหรับการลงทุน ขอให้ทุกคนมีสติ และขอให้พอร์ตของทุกคนเป็นสีเขียวครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ